ยังบ่ลงมาอยู่หรอ ฮะ พอบอกหลายเทื่อแล้วว่าบ่ให้มาดินกับปักเสียปักเสียมนี่ย้าน เอาปีนตั้งนี่บ่เทิงกับปีนตั้งนี่ก็ไม่ดินนี่ สิให้พ่อให้แนวใด ฮะ บ่ คือว่าบอกกันหลายเทื่อคือบ่ฟังความพ่อแน่ ปักเสียบนี่มันเป็นสิให้เด็กน้อยมาดินได โอ้ลูกนี่ก็เนาะ พอบอกหลายเทื่ออย่าลิ้นอย่าลิ้น คือสิแลถือพ่อให้เป็นจั่งใด เบ้ จื้อไว้เถอะน่ะพ่อบอกอย่าลิ้นปักไฟนั่น ยังสิลิ้นอีกบ่ บอกพ่อโล เช้าเด้อตัวนี้เด้ออย่าให้พ่อเห็นอีกจักเทื่อ ถ้าเห็นนี่พ่อตีโลดพ่อบอกไปก่อนโลด หักจะได้พ่อก็ตีได้ได้คนบ่จักความนั่น จักความเด้อ เช้าแล้วตัวนี้ต่อไปอย่าลิ้นมาเขียบอีกเด้อ
ยิ้ม ยิ้ม
มาขี่ม้ามึงเอ้ยเว้ยเมื่อกี้มันยิ้มเสียอยู่มา
จุ๊บ เออบ่เฮียนเห็ดเด้อลูกเด้อ ไผผ่าสอดใต้หรอ เออใต้หรอบ่เห็นกันเลย
กอดกัน ไป เช้าดินมานี่
บ่เฮียนเด้อ จุ๊บแม่ จุ๊บแม่ลูกกว่า
ขี่ม้าหน่อย